ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ เช่นเคยครับ มากันตอนเย็นๆนะครับ หลังจากบรรยากาศฝนตกนะครับดูครับ โอ้ตกหนักนะครับ ตั้งแต่ ประมาณสัก4 โมงนะครับ4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมงครึ่งนะครับ ก็ตกมาแรงมากนะครับ ตกพอสมควรนะครับ คือแถวนี้นะครับ ตก พายุเข้านะครับเขาบอกพายุเข้ามันเลยตกนะครับ ที่กำแพงเพชรนะครับ ก็ตกทุกวันเลยนะครับ มีเมื่อวานเนี่ยตกหน่อยเดียวนะครับ วันก่อนนู้นก็ตกนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแม่วัวนะครับ กับควายนะครับ อัปเดตวัวควายควายกันบ้างนะครับ อัปเดตพี่เผือก อัปเดตแม่ชบานะครับ แล้วก็แม่ทองกวาวนะครับ น้องถุงทองนะครับ เดือนหน้าเนี่ยถุงทองจะครบ1 ขวบแล้วครับ เนี่ยครับ นี่คืองัว อายุ 11 เดือนนะครับ เกิดวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับสำหรับ วิมด โอ้มด สำหรับน้องถุงทองนะครับ 13 พฤศจิกายนนะครับ ก็ตอนนี้แม่ ทองกวาวเนี่ยผสมเทียมไปแล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจ น่าจะติดนะครับ น่าจะติด ก็ผสมได้ประมาณสักเดือนกว่าๆครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ <laughs> ว่าติดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่ น้ำเชื้อของบาร์มันแดงนะครับ บาร์มันแดงไป2หลอดนะครับพี่ปศุสัตว์เขาใส่ให้2หลอดเลยนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอลุ้นอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับ ถุงทองมันตัวจะเท่าแม่มันแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงปีนะครับ เกิด 13 พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยววันที่ 13 ก็ครบ 1 ปีนะครับ ก็ รอดูตัวนี้ครับ รอดูแม่เขานะครับ สำหรับแม่ควายตัวนี้นะครับ แม่พิกุลนะครับ ก็ผสมพร้อมกับแม่ทองกวาวนะครับ ก็ใส่ โชค CP นะครับ ใส่น้ำเชื้อของควายโชค CP นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมทำซองผสมดีๆนะครับ แล้วก็พี่ปศุสัตว์เขาว่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาผสมแม่ชบากับแม่มะลินะครับ คือ ตอนนี้พี่ปศุสัตว์ที่เขาผสมตัวนี้ครับ ผสม2ตัวนี้เขาเกษียณแล้วนะครับต้องเปลี่ยนคนใหม่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ2คนนะครับ ที่ครอบคลุมอยู่ ทางอำเภอเมืองนะครับ นี่ครับ อันนั้นก็เป็นไอ้ลูแปงนะครับเนี่ยครับ ตัวเล็กๆที่ผมถ่ายรูป ถ่ายคลิปตอนมาใหม่ๆนี่ตัวเล็กเท่ากับ น่าจะเล็กกว่าไอ้เฮงอีกนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างนอกก็มีนะครับนู่นนะครับ แช่ขี้โคลนอยู่ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วครับ อย่างหลอดไฟนะครับ แรมตันไล่ยุงนะครับ ก็ต้องเปิดก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ มันถึงจะไล่ยุงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไล่ 100% นะครับ ไม่ได้ไล่แบบว่าไล่ยุงไปจนหมดนะครับ ก็มันก็ แค่ให้แสงสว่างนะครับ เหมือนเวลากลางวันอย่างเงี้ยครับ ยุงมันก็เลยจะไม่มานะครับ ตอนนี้ได้รับพลังงานบางอย่างนะครับ มาแล้วครับ ลูกน้องผมนะครับ อีเต้าหวยหรือยูโรวะเนี่ยเต้าหวย โอ้น่าจะเป็นเต้าหวยนะครับ ยูโรไม่มานะครับเมื่อกี้มันตามผมไปเอางัว อยู่ไหนไม่รู้ครับ พี่เผือกของเราก็ยังไม่อ้วนนะครับเดี๋ยวต้องขุนนะครับ ตอนมาเนี่ยอ้วนกว่านี้นะครับ <laughs> แล้วดูกันต่อไปครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตแม่ควายข้างนอกกันบ้างนะครับแล้วก็ พวกลูกควายน้อยนะครับโอ้เชือกมันอยู่นี่ เอาเชือกเข้าไป ไป เนี่ยครับ มีมุ้งให้นะครับช่วงนี้ยุงเยอะเต้าหวยมานี่เร็ว เนี่ยครับข้างนอกเนี่ยมัน ไม่เป็นน้ำแล้วนะครับคือถ้าควายจะเล่นน้ำไม่ต้องไปเล่นสระหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวหน้าแล้งนะครับมีกระตังผมจะขุดลอกใหม่นะครับบริเวณนี้มันเป็นขี้โคลนขี้ตมหมดแล้วปกติ สระมีแค่นี้ครับดูเขาตีวงกว้างมาถึงเนี่ยถึงเสานี่แล้วนะครับผมต้องล้อมลวดไว้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นแม่ชบานะครับ <laughs> โอ้โหดูมันแม่ชบาแม่มะลินะครับอีกกำไลนะครับแล้วก็ขุนทองนะครับแล้วก็น้องเฮงๆนะครับเฮงๆอยู่นี่ หลบอยู่ข้างหลังนะครับโอ้โหดูครับ นี่คือการเคลือบผิวนะครับเพื่อ <laughs> ไม่ให้ยุงกัดเขานะครับ ดูครับแช่อยู่เลยเนี่ยครับ แต่ตอนกลางวันเนี่ยเวลาเล่นน้ำก็เล่นสระข้างบ้านริมน้ำนู่นนะครับเวลาเขาลงเขาออกไปกินหญ้าข้างนอกแล้วก็เข้ามาลงน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ บางทีเขาก็เข้าไปนอนในคอกบางทีก็นอนเนี่ยครับแล้วแต่อารมณ์นะครับคือคอกเนี่ยก็คือผมเปิด แบบถ้าเขาเดินชนมันก็จะออกมาแบบออกมาได้นะครับ ไม่ได้ปิดแบบแน่นๆนะครับ คืออยากเข้าอยากออกได้หมดนะครับ ผมจะล้อมข้างหน้านี่อย่างเดียวนะครับเนี่ยล้อมเนี่ยหมดเลย เนี่ยครับแล้วก็บริเวณนู้นก็จะเป็นตะข่ายแล้วก็เปิดไฟนะครับเปิดไฟช็อต เป็นหม้อน็อกนะครับ นู่นครับห่านเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูห่านกันอีกทีนึงว่าออกหรือยังนะครับวันนั้นเรา เอาเข้าตู้ไป4ฟองนะครับเหลือให้แม่ห่าน3ฟองนะครับทั้งหมดมี8ฟองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เอ๊ะวันนี้เด็กๆไม่มาเลยนะครับลูกน้องผม <laughs> ฝนมันตกด้วยครับมันไม่ออกมาครับแต่มีสำอางอยู่ตัวเดียวก็อีเต้าหู้นะครับที่ไม่ค่อยออกฝนนะครับนอกนั้นนี่ก็สายลุยนะครับแต่วันนี้มันไม่มามันสงสัยมันไม่รู้ว่าผมมานี่ไงครับ อันนี้นี่คือถ้าเขาขึ้นมาจากโคลนเนี่ยหรือคืออยู่ใกล้ไม่ได้นะครับสะบัดหางนะครับ สะบัดหางนี่ขี้โคลนนี่ติดเต็มไปหมดนะครับ ดูครับ ข้างๆนี่ก็เป็นขี้โคลนนะครับเขาขึ้นมาจากตรงนี้ครับก็สะบัดสะบัดนะครับ นี่พี่เผือกของเรานอนในมุ้งนะครับแล้วก็งัว คือผมจะจุดยากันยุงด้วยนะครับข้างในนะครับจุดวันละ2ขดนะครับคืนหนึ่ง2ขดอีกสักพักก็มาจุดแล้วครับจุดไม่ได้จุดมืดเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับยุงหรือแมงอะไรมันเริ่มมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูไข่ห่านกันครับไข่ห่านอยู่ข้างในครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับมาดูห่านกันบ้างครับ ข้างนอกนะแต่แม่ห่านอยู่ข้างในมันกกไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ยังไม่ออกนะครับ ค่อนข้างห่วงน่าดูครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันกกครบหรือเปล่า3 ฟองครับ กกครบนะครับ3 ฟอง ก็กกดีครับตัวนี้ผมเอาอาหารมาให้เขานะครับ ตรงนี้ครับ บางทีเขาก็ออกไปเล่นน้ำบ้างนะครับ เนี่ย คือห่านของผมเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ9 ตัวนะครับแต่ว่าจะเป็น ตัวผู้ที่อยู่ข้างในนะครับก็เป็น ไอ พี่บุญรอดนะครับแล้วก็ มีห่านตัวนั้นไม่ได้ตั้งชื่อให้มัน <laughs> อยู่กับไอ้บุญรอดนะครับไว้คุมฝูงนะครับคุมฝูงไว้กันพวกหมานะครับ คือต้องมีคุมฝูงไว้ทักตัวนึงอยู่ข้างในครับ เพราะบุญรอดมันเข้าใครไม่ได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับมันโดนรังแกนะครับ เดี๋ยวไปดูห่านข้างนอกว่ามันตัวเมียกี่ตัวผม ก็ดูก็ไม่ค่อยเก่งนะครับดูไม่ค่อยเก่งเรื่องเพศ ไม่ค่อยแน่ใจ เนี่ยตัวผู้น่าจะ3 ตัวนะครับแล้วก็ตัวเมีย2 ตัว คาดว่านะครับเพราะว่าคราวที่แล้วไอ้ตัวเนี้ย ตัวเทาเนี่ยมันกกนะครับตัวที่แล้วคราวที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับคราวที่แล้วตัวเทาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นผู้3เมีย2นะครับสำหรับห่านนะครับร้องดังครับ ลงเล่นน้ำโชว์ดิลงน้ำเลยเร็วเร็ว ไม่ลง มันมีเป็ดบาบารี่ตัวหนึ่งครับ มันไปไข่ที่เราถ่ายคลิปกันน่าจะเมื่อวานหรือวันก่อนนะครับที่มันไปไข่อยู่ตรงนี้น่าจะตัวนี้ครับ มันมีไข่อยู่นู่น4 ฟองนะครับแต่อยู่ในร่มนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่า มันไข่เพิ่มหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูควายอยู่นู่นเดี๋ยวผมก็จะไปเอายามาจุดแล้วก็ปิดคอกนะครับปิดคอกมีประตูตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะ อัปเดต แบบตอนพาควายไปกินหญ้าข้างนอกบ้างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะถ่ายคลิปถ้าฝนมันไม่ตกกลางวันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนกลางวัน ตอนพาควายไปกินหญ้าข้างนอกว่าเราพาควายไปกินตรงไหนนะครับ ดูมันร้องดูมันร้องครับโอ้โหเสียงดังครับ มี FC ถามผมมานะครับ ว่าหมาน้อยไปไหนหมดนะครับ คือหมาน้อยเนี่ยผม ให้เขาไปหมดแล้วนะครับ คือมันมีน้องสาวผมจองไว้นะครับ แล้วก็มีพี่ผมแล้วก็พ่อผมนะครับเขาไปนะครับ ก็หมดแล้ว3ตัวนะครับ เดี๋ยวรอเต้าหวยนะครับ เต้าหวยก็น่าจะท้องนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นมันผสมกันแล้วนะครับ เต้าหวยนู่นนะครับ เต้าหวยนั่งอยู่นู่น เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะครับ เต้าหวย <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูสมาชิกหมาของผมนะครับ ว่ามีกี่ตัวนะครับ ไปดูกันครับความมอมแมมของมันครับเต้าหวยนะครับ แต่ยูโรนี่น่าจะอยู่กับไอ้โชคฝั่งโน้นนะครับมานี่มาหาพี่แล้วนี่มานี่นี่ครับ มานี่ โอ้มันนี่ไม่ได้ออกกล้องนานแล้วเดี๋ยวขึ้นโต๊ะกันเดี๋ยวขึ้นโต๊ะไป อยู่มันนี่ นี่ครับมันนี่ครับ อันนี้ขนสั้นแล้วนะครับ ขนสั้นแล้ว ตัดมาก็ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ ตัดขนนะครับ ผมตัดเองนะครับ <laughs> นี่ครับมันนี่ครับสุขภาพดีครับแข็งแรงดีก่อนหน้านี้เนี่ยที่วันก่อนที่ผมบอกนะครับเขาโดนกัดตรงขาข้างเนี่ยครับน่าจะแก๊งเนี่ยเลยครับเต้าหวยเนี่ยหรือว่าหมาข้างนอกไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเห็นไอ้เต้าหวยมันกัดอยู่ครับนี่เต้าหวยมอมแมมน่าดูครับ แล้วก็นี่พี่ตูนะครับไอ้ตู แล้วก็มีป้อมนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตน้องยูโรก่อนยูโรไม่ได้ออกกล้องนานละเดี๋ยวไปอัปเดตนะครับ อัปเดตน้องยูโรกับไอ้โชคนะครับมันน่าจะเฝ้ากองฟางอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไอ้เฉาก๊วยนะครับ ทั้งหมดมี8ตัวนะครับอยู่นี่4ตัวครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับมันนี่ลงไหมไปกับพี่ไป ไปแล้ว มันนี่อยู่กับผมตั้งแต่ฟาร์มเดิมนะครับตั้งแต่ปี61นะครับ61ตอนนี้ก็64นะครับ ไอ้ลงไป ไปเร็วมานี่ไปไหมไปครับ ยูโร มาเร็ว เฝ้ารถอยู่นี่ ยูโรไปไหนวะนี่เต้าหู้อยู่ข้างใต้นะครับแล้วก็เฉาก๊วยนะครับ มาแล้วไอ้ป้อมมาแล้วไอ้ตูมาแล้วนะครับ มันนี่ยังไม่มานะครับนี่ครับแล้วก็ไอ้โชคนะครับเต้าหู้อยู่นี่ครับ เต้าหู้ตัดขนแล้วนะครับสำอางนะครับ <laughs> เนี่ยครับดูไอ้โชควิ่งมาแล้ว ดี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  ดีดี ดูครับโอ้โหสมาชิกเยอะเอ้ยโชค มาแล้วมันนี่ก็มาแล้วครับมันนี่ขึ้นรถขึ้นรถเลย มันนี่ขึ้นรถ นี่มันชอบขึ้นรถนี่เฉาก๊วยครับเปิดหน้าเปิดตาสักหน่อยนะครับ โอ้โหโชคนี่ มันชอบเล่นนะครับโชคหมาเด็กอยู่นะครับโชคตัวมันใหญ่มันเป็นหมาบ้านนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับมันโดนยาเบื่อมานะครับไอ้โชคนะครับ มันก็วิ่งเข้ามาทางนี้ครับวิ่งเข้ามา หาผมเนี่ยครับ ยูโรนี่คือยูโรครับ <laughs> เกิดตอนบอลยูโรนะครับก็เลยตั้งชื่อให้ยูโรนะครับอันนี้คือเป็นหมาที่ ชอบไล่ควายไล่งัวนะครับก็คือต้อนควายต้อนงัวนะครับฝึกตั้งแต่เด็กนะครับ โชคไอ้ห่อ เดี๋ยว ไปมันไป เต้าหู้จัดการมัน นี่ครับยูโรครับ เห็นกล้องไม่ได้นะครับพวกนี้นะครับเวลาผมถ่ายคลิปลง TikTok นี่มันจะมาอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าลืมเข้าไป ติดตามผมใน TikTok ด้วยนะครับก็จะถ่ายพวกเด็กๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับลง TikTok นะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตงัวควายนะครับแล้วก็ อะไร <laughs> มาอัปเดตงัวคนที่มานะ อะไรกันละ เนี่ยครับทั้งหมด8ตัวครับทั้งหมด อันนี้ถ้าหมาผมจริงๆนี่มีแค่2ตัวครับเจ้าหูกับ ไอ้มันนี่นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้นี่คือเกิดมาใหม่นะครับเกิดมาใหม่แล้วก็หลงมานะครับอันนี้หมาของลุงนะครับบ้านอยู่ข้างๆมันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ผมสร้างฟาร์มใหม่ๆนะครับไอ้ตัวไอ้ป้อมนะครับมันจะมีไอ้โทนอีกตัวนึงครับแต่โทนจากไปแล้วนะครับ นี่ครับมาอัปเดตงัวควายอัปเดตไข่ห่านนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็มาพามารู้จักสมาชิก น้องหมาของผมนะครับครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ไปละ